สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มยอดคนดูคนรับชมคลิป Reel ของ Instagram นะผมหรือว่าคนดูวิดีโอของ Instagram เนาะทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะผมจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลย หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป Reel คลิป Short นะผมจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะครับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้นะครับ ตรงกลางหน้าจอนะเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้ให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมคลิกในส่วนของ Instagram ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับผม เรียกหมวดหมู่นี้เพื่อนต้องการได้เลยนะผมเอาวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนเพิ่มคนดูไลค์อ่าคนดูวิดีโอนะครับผมคลิป Reel อะไรพวกนี้นะครับก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเลือกบริการที่เพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม ลิงก์นะไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดคนดูได้เลยนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมตอนนี้คนดูอยู่ที่ห้าร้อยคนนะครับ copy มาเลยแล้วกันนะครับ คลิป Reel เนาะตรงนี้กดวางได้เลยก็ใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะครับเพิ่มไปสัก หนึ่งพัน วิวแล้วกันนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดูของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดูของผมก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหลังจากเมื่อกี้นะผมแค่ห้าร้อยกว่าคนเองนะครับผมตอนนี้มาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เลยทีเดียวนะผม